ทำไมไม่สมหวัง ก็เป็นเรื่องคติเตือนใจ ฟังเพื่อให้เกิดสติปัญญา ก็เรื่องก็มีอยู่ว่ามีชายหญิงคู่หนึ่ง ทั้งสองก็รักกันมาก คบกันมาสามปี ทั้งสองตกลงจะแต่งงานกัน เมื่อกำหนดวันเรียบร้อย ฝ่ายชายเองก็ รอคอยวันที่จะแต่งงาน ต่อมาไม่นานฝ่ายชายก็รู้ข่าวว่าคู่รักของตนแต่งงานกับคนอื่นอย่างกระทันหัน โดยฝ่ายหญิงเองก็เต็มใจนะก็ไม่ได้ถูกบังคับแต่อย่างใด เมื่อได้ทราบข่าว เขาก็ทั้งงงและก็เสียใจมาก ร้องไห้ไม่กินไม่นอน หัวใจแทบสลาย ไม่นานก็ป่วยหนักเพราะตรอมใจ เวลาผ่านไปฝ่ายชายป่วยหนักขึ้นเรื่อยๆ ไปหาหมอเท่าไหร่ก็ไม่ดีขึ้น ขณะที่นอนสมอยู่ที่บ้านนั้นมีหลวงตาแก่ๆผ่านมา เมื่อมาถึงหลวงตาหยุดอยู่ที่หน้าบ้าน แล้วก็มองเข้าไปในบ้านจึงเคาะประตู เด็กรับใช้ออกมาเปิดประตูพบว่าเป็นพระจึงบอกว่า ไม่ทำบุญ นิมนต์ข้างหน้าเถิด หลวงตายิ้มอย่างมีเมตตาแล้วพูดว่า อาตมาไม่ได้มาบิณฑบาต ในบ้านมีคนป่วยอยู่ใช่ไหม อาตมาพอจะมีความรู้ทางด้านการแพทย์นิดหน่อย ไม่รู้จะพอช่วยได้หรือเปล่า เด็กรับใช้ได้ฟังก็อึ้ง แต่ก็บอกว่าตัดสินใจเองไม่ได้ เดี๋ยว ขอไปถามเจ้านายก่อน เด็กรับใช้เดินเข้าไปในบ้านถามเจ้านาย เจ้านายตอบอย่างตัดรำคาญว่า อยากเข้ามาก็มา พูดอย่างไม่เต็มใจ เมื่อหลวงตาเข้าไปพบที่ห้องนอนก็พบว่าชายคนดังกล่าวนอนอย่างหมดอาลัยตายอยาก อยู่บนเตียงสีหน้าซีดเซียวร่างกายซูบผอมประหนึ่ง ครึ่งคนครึ่งศพ เด็กรับใช้นำน้ำมาถวายหลวงตาพร้อมกับจัดเก้าอี้ถวายวางไว้ข้างๆเตียง ของชายคนนั้น หลวงตายิ้มแล้วพูดว่า อาการหนักเลยนะ ชายคนนั้นนิ่งเงียบไม่สนใจในสิ่งที่หลวงตาพูด หลวงตาตรวจอาการพอเป็นพิธีจึงกล่าวว่า โทรมมากเลยนะ ชายคนนั้นก็ไม่สนใจอีก หลวงตาบอกว่าไม่เชื่อลองมองที่กระจกสิ ชายคนนั้นก็ไม่สนใจ แต่ขณะที่หางตาชายไปที่กระจกแต่งตัวในห้องนอน เขามองเห็นภาพของคนที่รักอยู่ในนั้น ไม่นานภาพของคนรักก็ค่อยๆจางหายไป กลายเป็นภาพวิวทิวทัศน์ชายทะเล ที่ชายทะเลแห่งนั้นก็เป็นทะเลที่เงียบสงบไม่มีคนผ่านไปผ่านมา ขณะที่ชายคนที่ป่วยนั้นมองภาพในกระจกด้วยความสนใจนั้น เขาพบว่ามีศพหญิงสาวนอนเปลือยกายอยู่ที่ชายหาด เวลาผ่านไปสักครู่ก็มีชายคนหนึ่งเดินผ่านมา เขามองเห็นศพหญิงคนนั้นด้วยความรังเกียจ แล้วเดินผ่านไปอย่างรวดเร็ว ต่อมาพักใหญ่ก็มีชายอีกคนหนึ่งเดินผ่านมา เขามองเห็นศพนั้นเขาสงสารจึงถอดเสื้อนอกออกมาคลุม ร่างของหญิงคนนั้นแล้วก็เดินจากไป พักใหญ่ๆอีกเช่นกัน มีชายอีกคนเดินผ่านมา เขาพบคนนอนมีผ้าคลุมอยู่จึงเปิดออกดู เมื่อพบว่าเป็นศพด้วยใจสงสาร จึงคิดจะฝังให้เรียบร้อยนะแต่ก็ไม่มีเครื่องมือเครื่องมือจะขุด เขาจึงตัดสินใจใช้มือทั้งสองข้างค่อยๆกอบทรายขึ้นมา เขาทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนเย็นพอได้หลุมใหญ่พอสมควรจึงได้ฝังศพ ผู้หญิงคนนั้นเรียบร้อยแล้วก็จากไป จากนั้นภาพในกระจกก็เปลี่ยนเป็นภาพของศพหญิงคนนั้นแล้วก็ค่อยๆเปลี่ยนเป็นภาพ ของหญิงคนรัก เขาได้เห็นก็ตกใจ พอสักพักก็ปรากฏเป็นภาพชายคนที่สอง แล้วก็ค่อยๆจางหายไปเหลือแต่เงาของตัวเองในกระจก ทันใดนั้นหลวงตาพูดว่าทีนี้เข้าใจหรือยัง ศพนั้นคือคู่รักของโยม ชายคนที่ช่วยฝังศพเธอผูกวาสนากับเธอหนึ่งชาติ ชาตินี้เธอเลยแต่งงานกับเขา ส่วนโยม ช่วยคลุมศพเธอจึงผูกวาสนาแค่สามปี ตอนนี้ครบสามปีแล้ววาสนาสิ้นแล้วก็ต้องจากกัน เมื่อชายคนนั้นฟังจบก็กระอักเลือดออกมา เด็กรับใช้ตกใจมากหลวงตายิ้มแล้วก็บอกว่าโยมรอดแล้วเมื่อกี้โยมกระอักเลือดเอาเลือดเสียออกมาแล้ว ต่อมาไม่นาน ชายคนนั้นก็ได้ออกบวชติดตามหลวงตาองค์นั้นในที่สุด ฉะนั้นก็คนเราเจอกันก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ความสัมพันธ์พ่อแม่พี่น้องญาติเพื่อนศัตรูคนรัก ก็ไม่ใช่ของเลื่อนลอยเมื่อมีวาสนาก็ไม่ต้องเรียกร้อง ถึงเวลาก็มาเจอกันเมื่อสิ้นวาสนาก็ต้องจากกัน รั้งยังไงก็ รั้งไม่อยู่ ฉะนั้นในตอนที่ยังไม่จากกัน คุณได้ทำดีต่อคนของคุณหรือยังเพราะถึงเวลาที่ต้องจากกัน ไม่ว่าคุณจะมีเงินหรืออำนาจล้นฟ้า ที่ มากมายแค่ไหนก็ไม่สามารถที่จะเรียกมันกลับคืนมาได้ ทำดีต่อกันไว้ดีกว่าเพราะว่าไม่มีใครรู้ว่าเราจะต้องจากกันเมื่อไร ทุกๆวจีกรรมกายกรรมแล้วก็มโนกรรมที่เรานึกคิดพูดล้วนเป็นกรรมหมด อยู่ที่เจตนาเป็นบุญหรือเป็นบาปล้วน ส่งผลต่อปัจจุบันและก็อนาคต อนุโมทนาทุกท่านที่ได้รับฟัง ก็หวังว่าจะได้เป็นข้อคิดเตือนจิตสะกิดใจนะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้ พบได้เห็นมาเจอมาเจอ มาโกรธมาเกลียด มารักมาชอบกันก็ด้วย เพราะมีวาสนาต่อกันมีกรรมเคยทำร่วมกันมาทั้งนั้น ฉะนั้นทุกอย่างมันก็มีเหตุ มีผลของมัน อยู่ในตัว นั้นเรื่องกฎแห่งกรรมก็อธิบายได้ยาก ญาติโยม ทั้งหลายเอ่ย